อ่ะเมื่อพร้อมแล้วนะครับขอให้ หมู่หนึ่งเสนอชื่อได้เลยครับ ชื่ออะไรนะ อัชรา ขอผู้รับรองหน่อย อ่าเอามือลงครับ เอามือลงครับ มีใครจะเสนอเพิ่มอีกไหมจากอัชรา ผมจะนับนะครับหนึ่ง สอง สามไม่มีใครเสนอเพิ่มถ้างั้นขอมติครับใครเห็นควรให้คุณอัชราเป็นประธานหมู่หนึ่งยกมือครับ ยกมือครับ อ่าเป็นเอกฉันท์นะครับใครไม่เห็นด้วยยกมือ ไม่มี ต่อไปหมู่ที่สามเลยครับ เสนอใคร
หมู่ที่สามคน
นางละมัน ละมันเกลียรำคนไหน อ่าขอผู้รับรองหน่อย เออ มีใครเสนอเพิ่มไหม หนึ่งสองสามไม่มีนะครับ ถ้างั้นขอมติเลยครับใครเห็นด้วยครับ อ่าเอามือลงครับใครไม่เห็นด้วยยกมือครับ ควรให้คุณพี่สิรินันท์เป็นประธานหมู่ที่แปดยกมือ น้ำฝนคนไหนครับ น้ำฝนโอเคอ้าว มีใครจะเพิ่มอีกไหม หนึ่ง สอง สาม อ้าวขอมติให้น้ำฝนครับใครเห็นด้วยยกมือ เออ เอามือลงครับใครไม่เห็นด้วยใครไม่เลือกยกมือ เกี่ยวอะไรกับเขา คนละหมู่ เอามือลงครับโอ้โดนมาทีหลังก็ยก ใครไม่เห็นด้วย ใครไม่เลือกยกมือ ไม่มี ครับ
เดี๋ยวกันกำลังคุยกันค่ะ
อ่ะยังคุยกันอยู่
เสนอด้วยค่ะ
เสนอใคร
พี่เฉลาเกรียรำค่ะ
เฉลาไหน เฉลาสองตัว ทางโน้นเสนอสุพิษ อ้าวว่าไง สุพิษก็ไม่เอา
ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ
ได้เนาะเอออ่านะครับ อ่ายกมือรับรองหน่อย มีมีเพิ่มอีกไหมเนี่ย อ้าวถ้าไม่มีขอมติเลยครับใครเห็นด้วยกับคุณสุพิษครับให้เป็นประธานยกมือยกมือ อ่าผ่านนะครับ ต่อไปหมู่สิบหก ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานทั้งสิบสี่หมู่บ้านนะครับ ได้เสนอ ตัวแทน นะครับเสนอชื่อคนที่จะเป็นตัวแทนที่จะเป็นประธานอสมตำบลหลักเขตขอ ขอเรียนเชิญเลยครับใครจะเสนอชื่อ เสนอชื่อใคร อ่าเสนอเรนู แก้วศรี ของมือผู้รับรองหน่อย อ่าเอามือลงครับ อ่าเอามือลง มีใครจะเสนอเพิ่มไหมครับผมจะนับ หนึ่ง สอง สาม เป็นนั้นว่าไม่มีใครเสนอชื่อเพิ่มนะครับมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเพียงคนเดียวคือคุณเรนูแก้วศรีนะครับก็จะขอมติต่อเลยนะครับใครเห็น ว่าคุณเรนูแก้วศรีเหมาะสมที่จะเป็นประธานอสมตำบลหลักเขตขอมือครับยกมือครับ เป็นเอกฉันท์ อ่าเป็นเอกฉันท์เลยนะครับอ้าวท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครเห็นด้วยยกมือครับ ไหนยกมือเลย สองมือโอ้
ท่านคุณหมอสุเทพและคุณคุณหมออำนาจ และก็อสมทุกท่านและก็ประธานทุกหมู่บ้าน ค่ะดิฉันก็ ยินดีมากค่ะเนาะ ที่ได้รับคัดเลือกวันนี้เพื่อเป็นตัวแทนของอสมตำบลหลักเขต ครั้งที่สองค่ะคือสมัยที่สองก็ขอบคุณมากค่ะ และดิฉันค่ะก็ ขอ กล่าวไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าจะขอทำหน้าที่แทนท่านอสมทั้งหนึ่งร้อย สามสิบสี่คนให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ